สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอุ้มอเมืองนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 47 นะครับ ประจำวันที่ 21 เดือนกันยายน 2568 นะครับ วันนี้มาเปิดในราคา 300 บาททุกรายการ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร 092-830-0049 หรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับ หรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม ก็สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ พี่วันหยุดนะครับ วันนี้มาเปิดในราคา 300 บาททุกรายการนะครับ พี่ 2 องค์ 500 นะครับ 4 องค์ 1,000 พี่ท่านใดปิด 4 องค์ ผมแถมให้อีก 1 องค์เป็น 5 องค์ 1,000 บาท พร้อมจัดส่งนะครับพี่ส่งฟรีทุกกรณีปิด 1 องค์ก็ส่งฟรีนะครับพี่นี่ครับปิด 2 องค์ 500 บาทก็ส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีทุกกรณีมีบริการเก็บเงินปลายทางรอรับหน้าบ้านได้เลยนะครับ รายการที่ 1 ชินราชอินโดจีน รายการต่อไปนะครับ รายการที่ 2 เป็นรูปหล่อนะครับ หล่อโบราณพ่อทองสุขนะครับ รายการที่ 2 เป็นหลวงพ่อทองสุขนะครับผม รายการที่ 2 นะครับ รายการต่อไปนะครับ สักครู่นะครับรายการที่ 3 รายการที่ 3 เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อเมกสิทธิ์นะครับ รายการที่ 3 นะครับ พระปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์เมกพัด รายการต่อไปนะครับ รายการที่ 4 นะครับ เป็นงั่งตาแดงองค์เล็กนะครับ รายการที่ 4 งั่งตาแดง ตอกด้านหลังกอไก่นะครับ ไม่ทราบว่าย่อมาจากอะไรนะพี่นะใต้ฐานมีรอยจานรายการที่ 4 รายการต่อไปนะครับ รายการที่ 5 อันนี้ไม่ทราบที่นะครับพี่ รายการที่ 5 นะครับ ไม่ทราบที่ รายการต่อไปนะครับ รายการที่ 6 รายการที่ 6 เป็นพระปิดตานะครับ รายการที่ 6 นะครับ พระปิดตาไม่ทราบที่นะครับ รายการต่อไปรายการที่ 7 นะครับ เป็นวัดอนงนะครับ เนื้อเมกสิทธิ์เมกพัดรายการที่ 7 ด้านหลังมีรอยจานนะครับ รายการต่อไปรายการที่ 8 นะครับ พระปิดตายันยุ่ง ไม่ทราบที่นะครับ รายการที่ 8 รายการต่อไปนะครับรายการที่9รายการที่9นะครับอันนี้เป็นพระกุรัตนะ รายการที่9รายการต่อไปรายการที่10นะครับไม่ทราบที่นะครับผมรายการที่10ไม่ทราบที่นะครับใต้ฐานมีรอยจานนะครับนี่ครับ รายการที่10รายการต่อไปนะครับรายการที่11นะครับ พระปิดตาไม่ทราบที่รายการที่11รายการต่อไปรายการที่12นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ นี่ครับ เหรียญหล่อ สร้างเมื่อพ.ศ. 2465รายการที่12นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่13นะครับเหรียญหล่อไม่ทราบที่ รายการที่13นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่14เป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราช รายการที่14นะครับ รายการต่อไปรายการที่15ไม่ทราบที่นะครับ รายการที่15นะครับเป็นเนื้อโลหะ รายการต่อไปนะครับรายการที่16นะครับรายการที่16เป็นพระนอนนะครับเป็นพระนอน รายการที่16นะครับ เป็นพระนอนนะครับ รายการต่อไปรายการที่17นะครับรายการที่17อันนี้เป็นปางอุ้มบาทนะครับรายการที่17นะครับไม่ทราบที่ไม่ทราบกุนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่18รายการที่18เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยคอน้ำเต้านะครับ รายการที่18รายการต่อไปรายการที่19นะครับเป็น ปิดตาบานเย็นนะครับเป็น เนื้อเมกะสิทธิ์เมกะพัดด้านหลังมีรอยจานนะครับ รายการที่19 รายการต่อไปนะครับรายการที่20ไม่ทราบที่นะครับ เป็นพิมพ์2หน้านะครับรายการที่20รายการต่อไปนะครับรายการที่21นะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ วัดบ้านแค รายการที่21นะครับรุ่นสร้างอาคารเรียน100ปีนะครับ ปี2548รายการต่อไปรายการที่22นะครับเหรียญกลมรุ่นแรกหลวงพ่อกวยเนื้ออันปาก้า รายการที่22นะครับ รายการต่อไปรายการที่23เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ2484รายการที่23รายการต่อไปรายการที่24นะครับไม่ทราบที่นะครับ รายการที่24รายการต่อไปนะครับรายการที่25นะครับเป็น รูปหล่อโบราณหลวงพ่อพรหม วัดช่องแค รายการที่25รายการต่อไปนะครับรายการที่26เป็นหล่อโบราณนะครับพระพุทธชินราชรายการที่26รายการต่อไปนะครับรายการที่27นะครับ ไม่ทราบที่นะครับพี่เป็นเนื้อเมกสิทธิ์เมกพัทนะครับรายการที่27รายการต่อไปนะครับรายการที่28เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะครับ รายการที่28รายการต่อไปรายการที่29นะครับเป็นกุรัตนะ รายการที่29รายการต่อไปนะครับรายการที่30นะครับกุรัตนะอีก1องค์ 300 บาททุกรายการนะครับ2องค์500 บาท พี่ๆท่านใดปิด4องค์นะครับแถมให้อีก1องค์นะครับเป็น5องค์ 1,000 บาท รายการที่30รายการต่อไปรายการที่31นะครับเป็นพระปิดตาทายาน พิมพ์ชีโบนะครับ รายการที่31รายการต่อไปนะครับรายการที่32รายการที่32นะครับ รายการต่อไปรายการที่33เป็นพระพิฆเนศนะครับผมกุรัตนะรายการที่33รายการต่อไปนะครับรายการที่34ไม่ทราบที่นะครับพี่ รายการที่34นะครับ รายการต่อไปรายการที่35เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับวัดบ้านแครายการที่35รายการต่อไปรายการที่36นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรเกาะพะงัน รายการที่36รายการต่อไปรายการที่37นะครับไม่ทราบที่นะครับพี่องค์นี้รายการที่37หนาปึ๊กเลยนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ รายการต่อไปรายการที่38นะครับหลวงปู่ทวดเตารีด รายการที่38รายการต่อไปรายการที่39เหรียญกลมรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับเนื้อฝาบาท รายการที่39รายการต่อไปรายการที่40นะครับเป็นรูปหล่อนะครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ รายการที่40 รายการต่อไปรายการที่41นะครับพระปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์เมกพัดรายการที่41นะครับรอยจานเต็มหลังเลยนะครับพี่ รายการที่41รายการต่อไปรายการที่42นะครับไม่ทราบที่นะครับรายการที่42รายการต่อไปนะครับรายการที่43ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับเนื้อโลหะ รายการที่43นะครับ รายการต่อไปรายการที่44เป็นนางกวักนะครับหล่อโบราณไม่ทราบที่นะครับรายการที่44รายการต่อไปรายการที่45เหรียญหล่อหลวงพ่อกั่นวัดพญาติการามนะครับ รายการที่45รายการต่อไปรายการที่46ไม่ทราบที่นะครับ รายการที่46รายการต่อไปนะครับรายการที่47ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะครับพี่เนื้อเมกสิทธิ์เมกพัดนะครับ รายการที่47รายการต่อไปรายการที่48เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ด้านหลังมีรอยจาน รายการที่48รายการต่อไปรายการที่49นะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับ รายการที่49รายการต่อไปรายการที่50นะครับ ไม่ทราบที่นะครับรายการที่50รายการต่อไปนะครับรายการที่51ไม่ทราบที่นะครับ รายการที่51นะครับไม่ทราบที่ รายการต่อไปรายการที่52เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่ออีนะครับ รายการที่52 2473รายการต่อไปรายการที่53นะครับ พระปิดตา รายการที่53รายการต่อไปรายการที่54นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับรายการที่54 2478รายการต่อไปรายการที่55ไม่ทราบกุนะครับรายการที่55นะครับ รายการสุดท้ายนะครับพี่วันนี้55รายการนะครับผม300 บาททุกรายการนะครับ300 บาททุกรายการ2องค์500นะครับ4องค์ 1,000 พี่ท่านใดปิด4องค์นะครับผมแถมให้อีก1องค์เป็น5องค์ 1,000 บาทนะครับวันนี้มาเอาใจสาย หล่อโบราณนะครับวันนี้พระหล่อโบราณไม่ทราบที่ลึกลับนะครับพี่ท่านใดสนใจนะครับทักมาได้เลยติดต่อเบอร์โทร 092-830-0049 หรือแอดไลน์ OUM 7146 นะครับผมขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับขอบพระคุณครับ